Welcome back to Thai Future Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาทำความรู้จักกับสุดยอดนวัตกรรมทางทหารแห่งอนาคตที่กำลังได้รับความสนใจไปทั่วโลก นั่นคือ MQ-28 Ghost Bat ปี 2026 และเครื่องบินขับไล่คู่หูจากสวีเดน Gripen E ซึ่งทั้งสองรุ่นนี้ถือเป็นสัญลักษณ์ของเทคโนโลยีทางอากาศรุ่นใหม่ที่ผสานระบบอัตโนมัติ ปัญญาประดิษฐ์และการออกแบบที่ล้ำยุคที่สุดในยุคนี้ เริ่มจาก MQ-28 Ghost Bat โครงการนี้พัฒนาโดย Boeing ออสเตรเลียภายใต้แนวคิด Loyal Wingman ซึ่งหมายถึงเครื่องบินไร้คนขับที่จะทำงานร่วมกับเครื่องบินขับไล่หลักอย่าง F-35 หรือ Gripen เพื่อเพิ่มศักยภาพในการรบโดยไม่ต้องเสี่ยงชีวิตนักบินจริง รูปลักษณ์ภายนอกของ Ghost Bat ดูล้ำสมัยด้วยโครงสร้างแบบสตีลไม่มีหางเครื่องยนต์ถูกซ่อนภายในลำตัวเพื่อหลีกเลี่ยงการตรวจจับจากเรดาร์ ตัวเครื่องเป็นวัสดุคอมโพสิตน้ำหนักเบาแต่แข็งแรง ปีกกว้างเรียวยาวให้ประสิทธิภาพสูงในการบินระยะไกลกว่า 3,500 กิโลเมตร ถ้ามองใกล้ๆจะเห็นว่าทุกส่วนของเครื่องออกแบบให้สามารถติดตั้งโมดูลได้หลายแบบ ไม่ว่าจะเป็นเรดาร์ตรวจจับอากาศ ระบบสอดแนม หรือแม้แต่ติดอาวุธขนาดเล็กได้ตามภารกิจ ในปี 2026 เวอร์ชันใหม่ล่าสุดของ Ghost Bat ได้รับการอัปเกรดให้มีระบบ AI Pilot ที่สามารถตัดสินใจและตอบสนองต่อสถานการณ์รบได้เองในระดับสูง รวมถึงระบบสื่อสารข้อมูลแบบเรียลไทม์กับเครื่องบินแม่และฐานภาคพื้น ด้านสมรรถนะ MQ-28 สามารถบินได้ด้วยความเร็วเกือบแมค 0.9 ซึ่งแม้จะไม่เร็วเท่าเครื่องขับไล่เต็มรูปแบบ แต่ก็เพียงพอสำหรับภารกิจสอดแนมและโจมตีเบา จุดเด่นอีกอย่างคือระบบขับเคลื่อนอัตโนมัติที่เรียกว่า Auto Drive Combat Mode ซึ่งใช้ AI ควบคุมเส้นทางและการหลบหลีกแบบเรียลไทม์ Ghost Bat สามารถทำงานแบบเดี่ยวหรือบินเป็นฝูงร่วมกับเครื่องบินขับไล่โดยไม่ต้องมีนักบินควบคุมโดยตรง เมื่อพูดถึงภายในแม้ Ghost Bat จะไม่มีห้องนักบินจริงแต่ภายในระบบควบคุมจำลองถูกออกแบบให้สามารถเชื่อมต่อกับศูนย์ควบคุมหลักผ่านระบบ VR หรือจอแสดงผอพึ่งลอลิง 360 องศานักบินภาคพื้นสามารถมองเห็นและสั่งการเหมือนนั่งอยู่ในเครื่องจริง เทคโนโลยีนี้ทำให้ Ghost Bat เป็นเครื่องบินไร้คนขับที่ ฉลาด และยืดหยุ่น ที่สุดในตอนนี้ ราคาของ MQ-28 Ghost Bat ในปี 2026 ถูกประเมินไว้ประมาณ 25-30 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องซึ่งถือว่าถูกกว่าครึ่งหนึ่งของเครื่องขับไล่ F-35 ทำให้หลายประเทศรวมถึงออสเตรเลีย ญี่ปุ่นและสวีเดนสนใจเข้าร่วมโครงการเพื่อเสริมกำลังรบในอนาคต ต่อมาคือเครื่องบินคู่หูที่หลายคนรู้จักกันดี Gripen E รุ่นปี 2026 จากซาบสวีเดนซึ่งขึ้นชื่อว่าเป็นเครื่องขับไล่ที่คุ้มค่าที่สุดในโลก ด้วยราคาที่ต่ำกว่าเครื่องอเมริกัน แต่เทคโนโลยีใกล้เคียงระดับเดียวกัน ภายนอกของ Gripen E ออกแบบให้มีความลู่ลมสูงใช้ปีกเดลต้าพร้อมขนาดที่ช่วยควบคุมการทรงตัวอย่างยอดเยี่ยม เครื่องยนต์ใหม่จาก General Electric รุ่น F414G ให้แรงขับมากกว่าเดิมกว่า 22,000 ปอนด์ทำให้เครื่องบินลำนี้สามารถทำความเร็วได้ถึงแมค 2 สิ่งที่โดดเด่นของ Gripen E คือระบบเรดาร์ AESA Raven ES05 ที่สามารถตรวจจับเป้าหมายได้ไกลกว่า 160 กิโลเมตร และยังสามารถเชื่อมโยงข้อมูลกับเครื่อง Ghost Bat ได้แบบเรียลไทม์ผ่านระบบ Data Link ที่ปลอดภัย Gripen ยังรองรับอาวุธหลากหลายประเภททั้งอาวุธปล่อยนำวิถีเมตอร์ IRIS-T และอาวุธปล่อยโจมตีภาคพื้นเช่น Taurus หรือ RBS-15 ซึ่งช่วยให้เครื่องบินหนึ่งลำสามารถทำภารกิจได้หลายรูปแบบในเที่ยวบินเดียว ในส่วนของ cockpit Gripen E มีการออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยใช้จอสัมผัสขนาดใหญ่แบบ Wide Area Display พร้อมระบบควบคุมด้วยเสียงและ AI ช่วยตัดสินใจนักบินสามารถเห็นภาพจาก Ghost Bat หรือโดรนร่วมภารกิจแบบเรียลไทม์ทำให้การรบของอนาคตกลายเป็น ระบบร่วมปัญญาประดิษฐ์ ระหว่างคนกับเครื่อง สมรรถนะการบินของ Gripen E สามารถขึ้นบินในรันเวย์สั้นเพียง 800 เมตร ซึ่งเหมาะกับสภาพสนามบินในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ นอกจากนี้ยังประหยัดเชื้อเพลิงกว่าคู่แข่งมาก สามารถบินได้ไกลกว่า 2,000 กิโลเมตร โดยไม่ต้องเติมเชื้อเพลิงกลางอากาศ ราคาของ Gripen E ปี 2026 อยู่ที่ประมาณ 60-70 ล้านดอลลาร์ต่อเครื่อง ซึ่งถือว่าเหมาะสมเมื่อเทียบกับความสามารถในการรบ ระบบอิเล็กทรอนิกส์และเทคโนโลยีการสื่อสารล้ำสมัย หลายประเทศเช่นบราซิล และไทยต่างสนใจใช้เครื่องรุ่นนี้ในกองทัพอากาศ เมื่อเรานำ MQ-28 Ghost Bat มาร่วมปฏิบัติการกับ Gripen E จะได้ทีมรบทางอากาศที่ทรงพลังอย่างยิ่ง Ghost Bat จะทำหน้าที่เป็นโดรนคุ้มกันหรือสอดแนมล่วงหน้า ส่งข้อมูลให้ Gripen ตัดสินใจโจมตีได้แม่นยำขึ้นในขณะเดียวกัน Gripen ก็สามารถควบคุม Ghost Bat ได้หลายลำพร้อมกัน ซึ่งนี่คือแนวคิดของ อนาคตแห่งการรบแบบ AI ที่กำลังจะกลายเป็นจริงภายในไม่กี่ปีข้างหน้า เทคโนโลยี Auto Drive ที่ติดตั้งใน Ghost Bat ยังเป็นรากฐานสำคัญสำหรับเครื่องบินรบรุ่นต่อไป ซึ่งในอนาคตอาจเห็นระบบที่สามารถเรียนรู้จากประสบการณ์จริงขององค์การฝึกบิน เพื่อพัฒนาแนวทางการรบของตนเองได้แบบอัตโนมัติ ระบบเหล่านี้ทำให้เครื่องบินไร้คนขับมีบทบาทมากขึ้นในกองทัพทั่วโลก และอาจลดจำนวนเครื่องบินที่ต้องใช้นักบินจริงลงได้มากกว่า 40%ภายในปี 2030 เมื่อมองโดยรวมทั้ง MQ-28 Ghost Bat และ Gripen E แสดงให้เห็นถึงทิศทางใหม่ของวงการอากาศยานทหารที่เน้นความฉลาด ความยืดหยุ่นและการทำงานร่วมกันระหว่างมนุษย์กับ AI อย่างสมบูรณ์แบบ มันไม่ใช่เพียงแค่เครื่องบินแต่คือระบบสงครามที่เชื่อมโยงกันด้วยข้อมูลและเทคโนโลยีขั้นสูงที่สุดในโลก และนี่คือการรีวิวแบบละเอียดจาก Thai Future Review สำหรับใครที่ชื่นชอบเทคโนโลยีการบินและอนาคตของเครื่องบินรบ อย่าลืมกดติดตามช่อง Thai Future Review เพื่อไม่พลาดข้อมูลใหม่ๆที่เราจะนำมาอัปเดตทุกสัปดาห์ขอบคุณทุกคนที่รับชมแล้วเจอกันในคลิปหน้า